ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะพนักงาน Shopee ใช่ไหมคะ
ครับครับใช่ครับ
ได้มีการติดต่อหาลูกค้าแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เขาแจ้งว่ายังไงบ้างคะ
ติดต่อเลย เขา คือคุยได้แป๊บเดียวพี่เขาไม่ว่างอยู่ด้วยเมื่อกี้ลูกเขาร้องอยู่แล้วก็น่าจะโทรกลับมาอีกทีครับ
คือเขาหัวเสียกับร้านมากเขาก็พูดว่าร้านผิดทุกอย่างเลยแล้วร้านก็ไม่รู้ว่าร้านผิดอะไรอะนะคะ แล้วเขาก็แจ้งว่าพนักงานขนส่งแจ้งว่า เราคุยไม่รู้เรื่องเพราะว่าพนักงานขนส่งแจ้งเขาว่าเราโทรหาคุณแล้วคุณแจ้งเขาว่าเราพูดไม่รู้เรื่องอันนี้จริงไหมคะ
บ่าวก็ไม่นะครับ
เรางงมากเลยแล้วเขาก็มาด่าเราเพราะเราไม่ได้ผิดอะไรเลยเขาสั่งไปสองออเดอร์เมียเขาสั่งหนึ่งออเดอร์แล้วเขาก็สั่งหนึ่งออเดอร์ คือถ้าเขาไม่รับหนึ่งออเดอร์มันก็ไม่เป็นไรแต่ทีนี้เนี่ยแค่ว่าพี่ปิดออเดอร์ผิดแค่นั้นถูกต้องไหมคะ
อ่าครับ ครับใช่ครับ
คืออย่างนี้นะคะพี่จะไม่มีความผิดเลยถ้าพี่เอาพัสดุไปคืนเขา อันนี้เราแนะนำนะคะเพราะว่าพี่ปิดไปแล้วแต่ถ้าพี่ไปรับพัสดุของเขาสักอย่างกลับคืนมาเนี่ยมันจะผิดพลาดเพราะว่ามันจะต้องทำตามระบบถ้าพี่เอาของไปคืนเขาและเขาทำของคืนเงินขอคืนเงินในระบบปุ๊บเนี่ยก็จะมีขนส่งไปรับ
อ่า
อาจจะเป็นเคอรี่หรืออาจจะเป็นแฟลชก็ได้เพราะส่วนมากมันไม่ใช่ Shopee อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าครับครับ
ค่ะให้พี่เอาตัวนี้ไปคืนเขาเพราะเมื่อสักครู่นี้เขาหัวเสียมากเขาบอกว่า ขนส่งเนี่ยแจ้งเขาว่าเราพูดไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แจ้งว่าผมขอคืนทั้งสองออเดอร์นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วร้านไม่ได้ผิดอะไรเลยเพราะว่ามันสั่งมาสองร้านร้านก็ต้องส่งไปสองอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็แจ้งว่าร้านเนี่ยส่งซ้ำทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ อ่าครับครับเข้าใจแล้วครับพี่
ค่ะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ขอแนะนำพี่ขนส่งนะคะพี่จะไม่มีความผิดถ้าพี่เอาชิ้นนี้ไปคืนเขาและหลังจากนั้นเขาจะขอคืนเงินให้เขาทำเรื่องขอคืนเงินและร้านกดตอบรับพอร้านกดตอบรับเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีขนส่งเข้าไปรับเขาอีกรอบหนึ่งพี่ไม่ต้องไปเอาอะไรของเขาคืนมานะคะเพราะเดี๋ยวพี่จะมีความผิดในส่วนนี้อันนี้ขอแนะนำเรื่องนี้เพราะเดี๋ยว อันเนี้ยคือคนนี้เขาหัวร้อนมากๆเลยแล้วเขาก็แจ้งเข้ามาด่าร้านอย่างเรื่อยๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าได้ได้ได้ครับพี่เดี๋ยว
ไม่ต้องไปสนทนากับเขาเยอะก็แค่พี่เอาอันนี้ไปคืนเขาแล้วก็แจ้งเขาบอกว่าในระบบเนี่ยถ้าพี่จะคืนของพี่ต้องกดคืนของทั้งสองอันแล้วก็เดี๋ยวรอขนส่งเข้ามารับนะครับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแจ้งไปแบบนี้ได้เลย
ครับ ครับครับได้ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ